ครับผมพามา test ไฟนะฮะ ไฟที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือไฟมาจากรถนะครับ นี่มันก็จะเป็นแดงๆ เป็นส้มๆนะครับ สีจริงมันจะออกส้มๆนะครับ พอเปิดไฟสูงนะฮะ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไฟต่ำนะครับ นี่อันนี้ก็คือไฟเดิมของรถนะครับ แล้วทีนี้พอเรามาดูไฟที่ ผมติดเพิ่มมาใหม่อันนี้ผมเอาเสื้อคลุมไว้อยู่นะฮะพอเปิด ลองดูนะครับ เปิด ฟับ <laughs> สว่างมากครับ เห็นไหม อ่า สว่างสุดๆนะครับ พอปิดไฟ ฟับ ดูสิ ผมขี่ได้ไงตั้งนาน <laughs> เอาไฟไอเนี้ยขี่มาตั้งนานนะครับ พอเปิดใหม่นะฮะ ฟ้า โอ้โห สว่างสุดๆนะครับ เห็นไหม สว่างมากนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูข้างหน้านะฮะ มันจะแยงตาไหมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเดินห่างออกมานะฮะ ได้ประมาณสิบห้าเมตรแล้วนะครับ ก็พอสมควรนะ เออสว่างอยู่ ในกล้องอาจจะดูแบบฟุ้งฟุ้งออกนะครับ แต่ว่า เวลาผมดูจริงๆมันก็ มันก็สว่างอยู่ <laughs> ก็จะแยงตาแต่แต่ไม่สู้เอ่อสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ที่เป็น แอล อี ดี อ่ะที่เป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆหลายๆอันนะฮะอันนั้นจะแยงตากว่ามาก แต่ว่าอันนั้นมันจะสว่างมากนะครับ สว่างกว่าตัวนี้อีก แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังเป็นลำอยู่นะครับ ก็ด้วยความคิดส่วนตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้รบกวนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าโคมเดิมก็ยังเป็นโคม โคมโซนิกก็แหละนะฮะก็ ปรับขึ้นได้นะฮะปรับขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมขี่ออกไปข้างนอกแล้วนะฮะขี่ก็มีรถสวนมา สี่ห้าคันแล้วนะครับ ขี่ในลักษณะใช้งานจริง นะครับ ก็ ยังไม่มีคันไหนเปิดไฟเขาเรียกอะไรไฟ ไฟสูงใส่นะครับ ทุกคันก็ยังขี่ผ่านเลยนะฮะหรือว่าเขาเกรงใจหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ โดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับ โอเคมากสำหรับไฟโซนิกดัดแปลงนี้นะฮะ ส่วนความสวยงามก็ ขึ้นอยู่กับมุมมองเนาะ <laughs> แต่ว่าผมเน้นใช้งานไง อ่า ถ้าเกิดเดินทางกลางคืนคือแบบนี้สบายเลยนะครับ แบบนี้สบายเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ สั้นๆนะฮะ พามาดูผลของการ test นะครับ ไฟ แอล อี ดี อ่าใส่ในโคมโซนิกแล้วก็เอาโคมโซนิกไปตัด นะฮะให้เป็นทรงสปอตไลท์นะครับ อ่า โอเค แค่นี้ละกัน